ตายตึกสองตัวตายหนึ่ง ตายสอง มามาขึ้นมาขึ้นมา
เอาหน่อยเอาหน่อย
จะแจกให้ตัวละเม็ดแบบลูกอมเลย
อย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นรอ
เออรอเขาอยู่ ได้ได้เพื่อน
เฮ้ยเหี้ยโปรเทค
เอาเลย ตายแน่ โอ้โหเขาตึกอย่างนี้ไม่ตายเป็นเลยอ่ะโอ้โห
จะดูของมันบ้านไหมฮะ
แกนใครในแคนสตูปิดแต่แคนคิว
อะไรบนตำรวจเหรอ
เนี่ยถ้าไม่หล่อเนี่ยยังไม่ไหว
เฮ้ยมันมาร์กกดอะไรกดอะไรมาร์ก อ๋อเออว่ะได้ละ พี่อยู่พีดีเนี่ย เจอละเจอละเจอละ ตายตาย ไม่โดนว่ะมาซ้อนหน่อยมาซ้อนหน่อย โดนไหนวะ
เดี๋ยวน้ำเนี่ย
ตายตาย แค่จะตายว่ะ
Thank you
ตายมันติดมันติดตาย
เหี้ย
ตายตาย
โอ้ตัวดีกูกดไม่ติด
เดี๋ยวดักหลังแทงน้ำแดงให้เดี๋ยวดักหลังน้ำแดงให้
มาแดงมาแดงลงมาแดง ตายตาย
แต่ฮันนี่พี่
ต้องเจอตอนเช้าเช้าเต็มระบบ
เฮ้ยโตขึ้นไป
อันนี้สามไม่แตกอะไอ้เหี้ยนั่งงงกันเป็นแถวอะ
ไอ้เหี้ยดีวาร์ปเหี้ยอะไรเนี่ยตัดวาร์ป
ตายตาย
นี่ไงสลัมอะไรตัวโง่เลยเฮียเนี่ย
เหี้ยตัวโง่ไอ้ควาย
ตัวโง่เลยเฮียหัวแคนหัวแคนตัว
ตายตาย หน้าประแดงตายละ
มันจะแตกดิ
ไหนวะ
เฮ้ย ตายเฮียยิงอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ล่วงสองเลย เกินไปพี่ชาย
แม่งปิดด้วยปิดปิดทางเข้าด้วย
ขอจริงจังนะพี่ขอจริงจังนะ
ตายตัวตายตัว
ลงลงแล้วนะ
ตายสอง
ลงแล้วนะ
ใครขึ้นยัด
เก็บเต็นท์หน่อยเก็บเต็นท์หน่อย
ใครอยู่ล่างตึกอ่ะ
เฮ้ยเก็บเก็บสไนด์
เฮ้ยพี่ฟังหน่อยเดี๋ยวใครอยาก
ตายตายอีกตายอีกเก็บหน่อย
ไปไปเพื่อนขึ้นแล้วเพื่อนขึ้นแล้วรีบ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 
ใครขึ้นตึกมาเก็บเต็นท์ที่พี่ยิงไว้ด้วยนะ
พี่เจ้าพี่เจ้าคอยคอยคอยยิงไว้ให้เพื่อนขึ้นดัน
มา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 ตามขึ้นมา
ดันไป
ไอ้เหี้ยตะไนตะไนเอ็มตะไนเอ็มหนึ่งศูนย์เจ็ดสาม
มันโดดแล้ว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  มันยัดยัดตู้ ตาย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 
ไล่ดิ
สวยสวยสวย
ไล่ดิ ไล่ดิจะตาย
ตายตายตายหนึ่งตาย
อ่าสวยสวย เออ
แตกแตก
เก็บเก็บเก็บเวียสสามร้อยยัง
ตายได้สั่งทำ
เก็บแล้วเก็บแล้วผมได้ผมได้
อ่า
ได้สั่งทำได้สั่งทำได้ไอรอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปค่อยไปนี่
ได้ไอรอนเว้ย
มันยัดตู้ไม่ได้เหี้ยโดนผมยิงไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาให้เอ็มเลยก็ได้พี่ยิงพี่ยิงตายไอตัวสามร้อยอ่ะ
ได้ไอรอน
ช่วยช่วยหาจุดทีแล้วมันอยู่ไหน
อ่าได้
เอ้ยหน้าโพสหน้าโพสหน้าโพสมีหน้าโพสมี
ตายนะโพตาย
โอเคกำลังดันเข้าเมืองกำลังดันเข้าเมือง
หน้าโพตายสอง
เอหลังไอหลังเต็นท์มีตัว
หน้าโพตายสาม
โคอี้หลังโพสตัวนึงตัวโคอี้
ตายสามแล้วสไนอ่ะ
หน้าบีเอ็ม
มาเดกูมาหาแล้วไอ้สัตว์เติมมาเนี่ยมาเดมาเด
บนพีดีตายบนพีดีตายมีบ้านสปริงตัวนะระวัง
เอไอมีระวังเพื่อนระวัง
มามามายัดหน่อย ตายตัวตายตัว
ใช่ที่คืออัคคี
ตายตัว
ที่ตังเลย
จะหมดแล้วน่าจะหมดแล้ว
มองไปมอง
บนพีดี
เอบนตำรวจมีนะกำลังวิ่งไปบนตำรวจ
ตายตาย
เวียดนามให้เซ็นห้าสิบไปขอบ
ตายตัว
กล้าอยู่ยูก้าอยู่ไม่ต้องหันไปที่อื่นเลยยูก้าอยู่หน้าพี่ต้นไม้อะ
โอเคโอเค
ตรงไอเวียดนามมาร์คมีนะ ตัวนึง
ตายตายอีก ตายอีก
อัพเปล่า
เข้าสามเข้าสามเข้าสามช้าสามเลย
เฮ้ยต้นไม้มีหลายตัวนี่หว่า ตายอีกตายอีกตายอีก
ใครไปไหว
ตายอีก
ตายพี่ตายตายสวยสวย
เจ็บเจ็บตังตัวเจ็บแล้ว
ตายพี่ตายตายตาย
กูกูถึงก็ต้องดึงดึงตัวมือสไนแคนชาร์จมาเล่นเลยเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้นั่นมีนะไอ้ตึกตึกสองชั้นอะตึก
ตึกใหม่อะไรพี่ตึกใหม่อะไร
เนี่ยผมยิงไม่โดน
สองสองตัวนี้เอาเอาเอา
ตายอีก ตายอีก
ไอ้กูจะหน้ามืดเหี้ย
ไม่ตายอีก
พี่เจ้าดู
ตายอีก
ผมได้บ้าง
โอ้ยิงไม่เดียวตายเลยเฮีย
ตายอีก
ใครไหว
อยากให้ตีธรรมดาสักกี่เจ็ด
ระวัง
ตายอีกตายอีก
ต้นไม้เปล่ามีต้นไม้ระวังต้นไม้
อ่า
พี่ใครเล่น
พี่ยูก้ามาว่า
เดี๋ยวดักให้จุดเกิดอ่ะ
ลุงเราไม่กลัวหรอกพี่กลัวลุงแล้วดิอ่ะ
แล้วเพื่อนกูสไนก็เดินยิงเลยอ่ะ
พันที่นู่นพี่เจ้าเอาว่าเลยยิงเลยชื่อชื่อเลย
สั่งครับ
โอ้โห บี เอสหน้ายิงหน้า
เฮ้ยใครเอา อะไรเนี่ย
สองพันของไอ้ให้ให้พันลุม
ใคร
ไอ้อาอู้อาอู้มีใครก็ได้ดันแจกกับพี่ตัวนึงได้ปะ
เฮ้ยพี่พี่เลดเดอร์ลองมีตัวนึงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ปืนพี่มันยิงตัวเม็ดเดียวตายปะ
ไม่ไม่ต้องยิงหัว
มืดมืดจริง
เวลาแบบว่าเนี่ย
ตายหมดเลยโดนตี้ไก่นั่น เออ
จะผีแต่เพื่ออะไร
อะไรวะ
จากคนไปอยู่แคนมัน
มันอยู่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่เหรอ
มันเจ็บไม่ได้นะพี่พี่สุยา
เออโทษพี่ตี
ทำไมมันไปอยู่แคนฟ้าแบบหรอ
ไหนไม่อยู่
ขอสืบก่อน
ผมผมอยู่ไอ้เนี่ยยีโคสโนเนี่ย
ตาย
ต้องเฮียโดน
ไม่ไม่กูไม่ได้ใส่กูไม่ได้ใส่
ผมก็ไม่ได้ใส่
PAKAN เอาเรื่องจริง
ไปแล้วจู้มันไปแล้วจู้ไหนวะ
ทำไมท่าน
อุ้ยเหี้ยชุดเดียวหาย
หัวร้อนแล้วนะ
มามาขึ้นมาขึ้นมา
เอาหน่อยเอาหน่อย
จะแจกให้ตัวละเม็ดแบบลูกอมเลย
อย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นรอกูก่อนรอกูก่อน
รอเขาอยู่ ได้ได้เพื่อน
มาขึ้นมา
เฮ้ยเหี้ยโปรเทค
เอาเลยตายแน่ โอ้โหเขาตึกกันเนี่ยไม่ตายเป็นเลยอ่ะโอ้โห
ไอ้เหี้ย
จะดูของมันบ้านไหมฮะ
แคนใครในแคนสตูปิดเนี่ยแคนคิวเหี้ย
คือของฉันมีมีขู่ ไอ้เครื่องมือ
เครื่องมือแน่เลย
เพิ่ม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 เฮ้ยมันอยู่นี่จริงเพี่ย โอ้โห
หัวใจไม่ลงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่ปั่นชิบหายเลยนะไอ้เหี้ยนี่
ลงไปมันก็หนีเนี่ยเสียเวลาเรื่องควรนี้ยิงมันบอกให้ลงเซิร์ฟ
ก็บอกให้พวกมันลงมาหาพวกกูนี่ไปบอกมันไป